ป๊าดงาม
สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอน
อุ้ยงามงาม
ใกล้จะเที่ยงพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง มาเฮ็ดหวานกิน อยากกินหวานมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง
หวานหมากแตงสุกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ป๊าดงามแฮง ข้าวสาคูพี่น้อง ตะกบตะเขียดบ่ดาวะ แม่นบ่ดาว จะว่านี่บ่บ้านเจ้าของ
ข้าวตาเขียด
โอ้ย น้ำไปกินน้ำไป
มันสิได้เอาพี่น้อง แล้วก็ไปแช่น้ำบ่ให้ตามันเต็มนะ บ่ให้มันขาวนะ ฮะ
จริงๆ ซ่ำนี้เขายังบ่ทันพอเลย กำลังสิกินเลย
นี่ได้ซะ
อันนี้สิไปต้มใส่กะทิ จักหน่อย พี่น้อง
อันยัง เอ้า บ่ได้เอาน้ำตองบ่
ตอง ตองอยู่
มันจะสบายลูก
บ่หลายปานใดพี่น้อง ใส่หม้อเก่า
ลงไปต้มต่ออีก
แต่มันยังดิบอยู่พี่น้อง มาพี่ค่ะ เอามีดมาให้ข่อยหน่อย ไปพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อ โอ้ย มือกะเปื้อน
พี่น้อง
เฮ็ดหวานหมากแตงข้าวสาคูพี่น้อง
หมากแตงสุก ท่านผู้ชม กะทิซาวเกาะ
เยี่ยมเลย ป้างามเนาะ สีเขียวกับสีขาว บ่ทันได้ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง เฮาสิมื้อนี้เฮาสิบ่เอาหวาน
มันนั่นเขาอยู่
เอาแบบพอดีพอดี
คือหวานสาคูพี่น้อง หวานเป็นหวานหมากแตงสุก เพราะว่าได้หมากแตงสุกมาแต่ปากซองพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเฮาก็สิมาปาดหมากแตงพี่น้อง อยากกินแล้วก็เลยเฮ็ดเอง บ่หวานเพราะว่าไดเอทเนี่ยพี่น้อง บ่หวานเลย เอาบ่พอยังเติมใหม่ เลยว่าอร่อย จักหน่อยก่อน
ถ่ายมันฟดก่อน
บ่ไล่ใส่ยิบเลย เดี๋ยวบาดเลย
สำบายดีพี่น้อง มาพบพ้อกันต่อพี่น้องเอ้ย หวานก็ยังบ่ทันแล้ว
เอาหมากนำมาปาด มันคือเป็นอะไร
มันเละแฮงตัวนี้
หมากนั่นเด้
เสียงเพลงเขาลอยมาพี่น้อง บ่ฮู้สิติดลิขสิทธิ์บ่ติดลิขสิทธิ์ เบิ่งไปพี่น้อง สิรอดหรือบ่รอด จั่งใดน้อ เขาคือเร่งเครื่องใส่เฮาแท้
โอ้ มันเละเด้นี่นะ ไปเอาหมากนำมาไป
เด้น่ะในหลังน่ะ ขนาดในถุงยางในหลัง
มันบ่อยากหวาน
มีแต่แนวปาดพี่น้องเอ้ย บางนัดก็บ่ทันปาด
เอาไปปาดมาฮะ
เสียงเพลงดึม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 มาพี่น้อง
ว้าวมันเป็นตากินแน่ กินหวานด้วยพี่น้อง
อยากกินข้าวไว้เฮากินหวานพี่น้องเอ้ย
<laughs> อยากกินหวานเลย ให้เฮากินข้าวบ่พี่น้อง
หิวข้าวหิวข้าว คุณออกในมาแล้ว
กินข้างในมันบ่ได้บ่
คัน
คันอะไร คันลิ้น
<coughs>
พี่กสิเข้าจังเนาะ
ยันติดอยู่เสียงบูมันสิชัดบ่ชัด เสียงสิชัดซ้ำได้แหละ
เอาอันนั้นดู ถ้วยนะ เก็บไว้ก่อนเนาะ
เก็บไว้ กินข้าวกินข้าวอยากกินข้าวแล้วพี่น้อง เสียงเพลงก็ลอยมาบึ้มๆเลยจะรอดหรือบ่รอดแหละ อย่าลิขสิทธิ์เต็มๆอยู่ขนาดนี้นะ
เป็นยังดอกพี่น้อง กินอีหยัง
พี่น้องขึ้นมาจากไทยนามาต่อกันหวานมัก
หวานมักแตงพี่น้อง
หวานชาคูหมักแตง แต่ว่าบ่แม่นน้ำหวานเนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันยังหายไปเบิดแล้ว
เฮ็ดเต็ม
<coughs> กินน้ำแน่
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
กินน้ำแน่ กินน้ำแน่หน่อย หวานสาคูมักแตง
ยังมันอยู่นะ เนาะ ไม่อยากหวานปานใด พอดีอยู่
หวานนึง
ของผม
แต่ว่าเรื่องมันนะ
จับตีไก่ทำไม แม่ฉันไป จะไม่เชื่อ กูขึ้นจะถิ่นได้จ้ะ กูขึ้นกูเห็นอยู่ห้ำ
บ่เห็น
แล้ว
ไล่ไก่พี่น้องแม่ไล่ไก่
เดี๋ยว
เสียงตะพอเพิ่นกำลัง ตอกขาวเถียง สิมุงเถียงเด้อพี่น้องสิมุงขี้ไผ่ นี่ก็มันค่ำแล้วสิมาส่งน้องน้ำ
แซ่บเนาะกิน
ตายไงทีเนาะ
อือ มันน้ำชาคูเลยแบบเอาหยำชาคูหรือมัน เพราะชาคูมันอื่นกิน
มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
คือเลยรวมถั่วหน่อยหนึ่งเนี่ย ดูจัง แซ่บเนาะ เป็นแท่นข้าวแรงเลยพี่น้อง หล่นบึ้งเลย
จนเต้นดองๆข้าวสาคูกะ
คันสมมุติว่าแตงหวานนี่แห้งสิหวานกว่านี้พี่น้อง อยากกินหวานนั่นนี่มันแต่หึงนะ อันนี้มันสิหวานนะ
เป็นอะไร ต่ำสูงก็ได้สายตาแล้ว แน่เอา คิดแม่ยาหัวแล้ว มาคุ้นกับบ่มีเบิ่งปลาจะเบิ่งชม
อันนี้มันจะกัดอีก
ครับ
หวานเลย
เห็นแถวตารางแล้วคุณ
มันไก่ลงปากเลยเลย เดี๋ยว ไม่เอาไม่เกาะ ไม่นั่น กินไม่
อิ่มไปหน่อย
น้อย กินข้าวก็ได้
น้องยังน้องน้อยเนาะ
ไป อิ่มอิ่มอิ่ม ตุ้มเบิดถวยว่าไง
ก็พูดจะน้องดอง
ใส่คูเต้นดังดอง
ไม่ใช่เลย ฮะ ไม่ใช่
เอาแล้วอ่ะ
กูบ่เห็นแต่ เดี๋ยวสิ
เรามากินช่วยเฮาทำไม
อิ่มแล้วเด้ เอ้า ในการพูดคำสุดท้าย มันขนาดพี่น้อง ค่ำเลย จะได้เมือแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมมากินหวานนำกันพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง
ขอบใจพี่น้องเด้อ
ไว้อยู่ในเถียงก่อนนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อพี่น้อง ขอบอกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง
เบิดพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงเลย หมดเลย หมดเลย